โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาเวฟ Racing นะครับผมทุกคน นี่ก็คือไม่มีอะไรนะครับ เราจะมาแจ้งว่าเสื้อของเราที่ได้ทำไปวันนั้นนะครับ ที่เราแบบก็คือแบบเสื้อ อาเวฟ แบบทุกคนคือก็แบบวันนี้ก็มาถึงเราแล้วนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่พามาอัปเดต จะพามาดูว่าเสื้อของเรามันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็แบบยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนอะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามารับชมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ อาเวฟ Racing ไว้ด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยไปโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น เสื้อของเรานะครับทุกคน อันนี้ก็คือเราได้ สั่งเปิดจองไปประมาณอู้ไกลเกิน
มันจังเห็นกล้อง
เอาแต่โอเค ก็เราสั่งไปประมาณเป็นเดือนแล้วนะครับ เดือนกว่าๆและเพิ่งจะมาส่งให้เรานะครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาแกะดูกันเลยว่า หน้าตารูปร่างเสื้อเรามันเป็นยังไง ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่าผมเปิดจองแต่ในเฟซนะครับทุกคน เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปเอามีดมาแกะให้ดู ก็นั่นแหละครับเรา ก็อยู่กับน้องแดงกินเหมือนเดิมครับ มีโวก็จอดเหมือนเดิม เห็นไหมก็ไม่มีตังค์ทำเหมือนเดิมครับทุกคน เดี๋ยวนี้มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆว่าเขาส่งมายังไงครับ ก็เป็นกล่องใหญ่เลยกล่องอะไรวะ ได้เป็นน้ำเฮลูบอยครับนี่แล้วก็มี ส่งมาจากคุณปุ้ยสติกเกอร์นะครับทุกคนนี่แล้วก็เป็น มาจากกรุงเทพนะครับ ส่งมาให้เรานะเออประมาณนี้แล้วเราไปแกะดูเลย ไม่รู้ว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่าผมก็อยากเห็นเหมือนกันทุกคน นี่แกะไปแกะไป เฮ้ยเขาต้องฉีกอันนี้ออกปะวะ เพื่อแบบมันเข้มมาเลย คลิปนี้ก็เพียวๆเลยทุกคนไม่มีอะไรนะครับผม ก็แบบมาให้ดูเฉยๆแหละ ไม่ค่อยมีอะไรนะ นี่แกะออกไปแกะไป นี่ทุกคน เฮ็ด สวยปะวะ ไอ้ว่างามบ่
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมานี่ดิ มานี่ดิ โอ้มากแค่
มีอะไรเหรอ
เย้ งามบ่ บอกแล้วน้องเสียไอ้มันเท่ป่ะ
หัวใจ
เฮ้ยนี่ทุกคน นี่ก็คือนี่นะครับ มาดูเลยเนี่ยก็ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องนับดูก่อนว่ามันครบหรือเปล่าครบยอดหรือเปล่านะทุกคนว่ามีกี่ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37ครบเลยนะครับทุกคน37ตัวนะครับก็คือรอบที่ผมเปิดจองไปรอบนี้จะเป็นประมาณ37ตัวนะครับที่คนมาจองแล้วก็อันนี้น่าจะมีเหลือประมาณ 2-3 ตัวนะครับเป็นเบอร์ M กับเบอร์ L นะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับก็คือรอบที่แล้วที่ผมเปิดจองไปก็ได้40ตัวอยู่นะลายเก่าเดี๋ยวผมเอาลายเก่ามาให้ดูทุกคน ก็จะเป็นลายเสื้อแรกของเรานะครับลายแรกจะให้ดูใกล้ๆนะครับก็ไม่เนียนเท่าไหร่แต่ก็พอขายได้อยู่นะทุกคน อันนี้ลายนี้ก็ได้40ตัวนะครับรอบแรกเลยนี่ลายรอบแรกเลยนะครับก็สีก็จะแจ่มๆหน่อยเข้ากับแดงจี๊ดเลย นี่อย่างสวยเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูรอบนี้กันนะครับว่าสวยแค่ไหนเอาออกมาให้ดูเลยไม่พูดมากดีกว่า
มีสีดำกับสีขาว
เดี๋ยว ก็คือสั่งมารอบนี้มีสีดำกับสีขาวด้วยนะครับทุกคน เลือกได้เลยถ้าสวยหน่อยก็นี่เฮ้ย ภาพชัดว่ะดูเย็ดจะแกะให้ดูครับอันนี้จะเป็น 2XL เดี๋ยวแกะพวกที่มันอันนั้นดีกว่า
สีขาวออกมา
อันนี้ก็คือ มีเบอร์ M ครับเบอร์ M มีเกือบทุกเบอร์ใช่ มี S ด้วยนะแต่ว่า S ผมทำมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวเอา ให้ดูสีไหนก่อนนะกล้อง ให้ดูสีไหนดี
สีขาวครับสีขาว
สีขาวโอเค
ว่าแล้วอันนี้
สีขาวอันนี้เบอร์อะไรวะอันนี้เบอร์ M
เบอร์ M
เดี๋ยวเราแกะให้ดูสีขาวกันเลยนะครับทุกคน
ต้องโชว์นะนี่
เดี๋ยว อ๋อเนื้อเฮเล่เนี่ยเนื้อเฮเล่แกะเล่ ปาดออกอีกเอ็ด สวยไหมทุกคนว่า เย็ดเดี๋ยวแกะมาให้ดู
นี่นะคะ
อย่าซะอย่าซะอย่าซะ เย็ดสีดำก็งามว่ะ เฮ้ยของไผ่เนี่ยกูไปแกะของเพื่อนมวยเห็นยัง อันนี้ก็คือเบอร์ M ก็เป็นของผมเองนะครับผมสั่งมาประมาณ 2-3 ตัวใช่ของผมใส่นะ
อันนี้เบอร์ XL อันนี้เบอร์ XL
นี่ พร้อม ก็อันนี้ต้องบอกก่อนจะเป็นผ้าเขาเรียกผ้าเนี่ยอะไรวะเขาเรียก ผ้าอะไรวะกูลืมว่ะนี่ทุกคนจะเป็นผ้ากีฬานะสวยๆเลยเย็ด
ชอบข้างหลัง ว่าแล้วจะบอกอะไร
สวยไหม นี่สวยนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับงานใกล้ๆ
มีสีดำ
ก็จะเนียนๆนะครับผม นี่ได้เลยได้เลยนี่จะเป็นเบอร์
ดำ XL
M นะครับตัวใหญ่เถอะวะจะเป็นเบอร์ M ครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับเบอร์ M เดี๋ยวอันนี้ก็คือให้ดูสีดำด้วยให้ดูสีดำด้วย
อันนี
อันนี้คือ้สีขาว
เบอร์ XL
อันนี้คือ XL เดี๋ยวเนื้อไปเอาไม่แคนเสียเนี่ยสองตัวสองอัน เดี๋ยวดูสีดำด้วยครับทุกคน สีดำก็จะไม่รู้ว่าจะสวยมันสีขาวหรือเปล่านี่แต่สีขาวสวยจริงทุกคนใช่ นี่ก็มี XL เฮ้ยทำไม XL มันหลายตัวยังวะ อันนี้ก็คือ
นี่นะคะ
อันนี้ 2XL พี่เสว่ะสีดำเลย
เสร็จเลยนะ
โอเค
ขายเสื้อนะคะ
สีดำเบอร์ L พี่เสว่ะ
อันนี้คือน้องไม่ได้เลยนะคะได้แต่รถ
สีดำเบอร์ M นี่อันนี้ก็จะเป็นสีดำครับของผมเลยอันนี้ไม่กล้าแกะของเขาครับอันนี้เป็นมีเจ้าของแล้วนะทุกคน ก็น่าจะเหลือประมาณ 2-3 ตัวที่ให้ขายให้เปิดขายได้นะครับประมาณนั้นใช่
อันนี้เอาให้เหนือ
เฮ้ย นี่ให้ดูสีดำให้ดูสีดำ
นี่สีขาว
เอ๊ะเขาเห็นแล้วเอาไปห้อยไว้ห้อยไว้รถเล่เท่ๆเลยยีดสีดำทุกคน นี่สีดำเป็นไง เท่ไหม เอ๊ะ ว่าสีขาวสวยกว่าว่ะทุกคน
เออ
ใช่
แต่ว่าเหนือชอบสีดำนะ
นี่เยสสวยไหม ได้ว่ะได้ว่ะนี่ก็จะเป็น
มันเหมือนขยี้ไฟมากเลย
อาเวฟแดงจี๊ดนะครับ มันเหมือนแล้วก็มีคำข้างล่างด้วยกว่าแล้วจะบอกเหมือนเสื้อตัวเก่าอันนั้นเลยนะครับผม
กว่าแล้วจะบอกวิภากร
ก็ประมาณนี้ ตรงแขนเสื้อก็จะเป็นรูปลายไทยนะครับนี่สวยๆนะก็ ประมาณนี้ครับงานสวยๆนะ
แล้วก็เป็นไรอะ
สวยอยู่เดี๋ยวลองเอาใส่นี้ให้ดูใส่นี้ให้ดู นี่ครับก็สีดำประมาณนี้เดี๋ยวมาเทียบกันดูกับสีขาวนะครับทุกคนเดินมานี่เลยเดินมานี่ นี่เป็นไงครับก็ประมาณนี้เลยนะ สวยไหมไม่รู้ นี่ครับ นี่ สวยๆบอกเลยแล้วกล้องลองจับดูเป็นเหมือนผ้า อะไรวะเขาเรียกน่าจะผ้ากีฬาเนาะ เป็นบางๆนะครับผมแต่ก็ได้อยู่นะงานสวยสวยมากเลยแจ๋วๆเลยเดี๋ยว
เธอชอบสีดำมากเลย
ลองเอาใส่กับรถให้ดูครับ นี
เย็ดเคเล่
่ ตากล้องลองถ่ายดูเอามันไม่เห็นว่ะ ไม่เห็น นี่ โคตรแจ๋วบอกเลยสีขาวโคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้า เดี๋ยวรอบนี้น่าจะเปิดอีกอยู่นะครับประมาณวันที่10ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะถ้าหมดครั้งนี้น่าจะทำลายใหม่ออกอีกมาด้วยนะครับนี่ก็จะแบบ เท่ไหม
จบจากกรุงเทพมาใหม่ๆก็พาแฟน
เท่ไหม ผมแอคไหม นั่นแหละประมาณนั้นนะครับทุกคน เขาเนื้อปะเนี่ยไหนเนื้อลองใส่ดู
กับพ่อแม่
ใส่เบิ้ง
พ่อแม่
ใส่เบิ้ง
ก็ไม่ขัดข้องอะไร
มันจะเป็นเหมือน
เขาบอกว่าเขาจะพาผู้ใหญ่มาสู่
<laughs> ตัวคนใหญ่
สวัสดีค่ะ
ใส่ดีๆใส่ลองเบิ้ง อีหยัง
ไม่เคยโผล่หัวมาอีกเลย
นั่นแหละ
เหม็นมากเลยอะคะ
เอาก็ได้ซักไหม เย้
พี่สาวผมท้องอ่อน
ลายก็คือแบบลายสวยนะทุกคนเดี๋ยวลองมาหมอบลองมาหมอบ
พี่สาวผมก็รอ
ไหนหมอบ
6 เดือน
ไหน
พี่สาวผมก็รอ
โคตรเท่เพื่อนๆก็อาจจะประมาณนี้นะครับสำหรับลายเสื้อของเราก็ยอดรอบนี้ก็ประมาณ37 ตัวได้นะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณวันที่7นะครับผมทุกคนนี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้าก็ขอเยอะๆกว่านี้เลยแล้วกันนะอยากให้คนใส่เยอะๆนะครับก็เดี๋ยวราคาก็จะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับการเปิดรอบใหม่ของเรานะครับนี่ สีดำก็เยอะแหละ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าที่ผมได้ไล่ดูประมาณสีขาวน่าจะเยอะกว่านะทุกคน ใช่ประมาณนั้นนะครับ
เหม็นมากเลยนะคะอย่าหาใส่
นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปต่อผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผม MM88 Go การเงินมั่นคงปลอดภัย และที่สำคัญเว็บนี้เปิดมาเป็นปีแล้วนะครับผม สมัครแค่ 300 รับฟรีไปเลย 50 point สมัคร 500 รับฟรีไปเลย 100 point และยังไม่หมดนะครับทุกคนเงินที่ใช้สมัครเป็นเครดิตในการเล่นทั้งหมด อย่าลืม add ไลน์ไปที่ MM88 Go ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้น โอเคไป ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาอุดหนุน เสื้อผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวในกล่องมีอะไรหรือเปล่าอู้ไม่แถมอะไรไม่ให้เลย ไม่แถมแมสแถมเมิร์ดอะไรไม่ให้เลยทุกคน
มานี่มันทำอย่างนี้นะ
ไป เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเสื้อ RV ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรนะครับสำหรับน้องนิวก็เหมือนเดิมเลยนี่ถ้ากล้องดูมุมกว้างน้องแดงกินกับนิวเลย ประมาณนั้นแหละครับทุกคนไม่มีตังค์ทำแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ประมาณนี้เลยสวยๆนะครับรอจองรอบหน้าก็เลยกันเลยแล้วกันนะครับผมโอ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้
เคไป
ใครที่ชอบคลิปนี้ดู